สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ thanwa จะมารีวิวของเล่นกันครับ
ของเล่นมาจากไหนเนี่ย
พ่อ
จากร้านที่ไหน
อืมอืมไม่รู้
ร้านสะดวกซื้อ วันนี้ได้อะไรมาตึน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 โอ้นี่ฮะเดี๋ยวมาเล่นเกมกันนะครับ
ไม่รู้ซื้อ
ว่าใครแพ้นะครับ
แม่มาเล่นด้วย
อ่าแม่มาเล่นด้วยนะครับ แม่มาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกันนะครับ เดี๋ยวแกะอย่างนี้กันนะครับ อ่าแม่ไถหน่อย ลองแกะดีๆดีครับ
อืมตรงนั้น
อืมแกะไม่สวยเลยอะทันวีอะ
อืมแล้วก็จะแกะเองอะ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อนมาแกะไม่สวยต้องแกะเบาๆนี่เขามีที่แกะเขาแกะอย่างนี้เขาไม่ใช่แกะอย่างนั้นปึก ดูนะครับ วันนี้ใครจะปึกกันนะครับ ใครจะชนะนะครับตัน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 สูงเข้าดีครับแม่โอ้อย่าพึ่งนี่เดี๋ยวทำให้ก่อน เดี๋ยวต้องประกอบก่อนครับอย่าพึ่งขออย่าพึ่งจะพัง เดี๋ยวจะพาเล่นก่อนเดี๋ยวพ่อจะพาเล่นอย่าพึ่งใจเย็นดิต้องประกอบก่อนนะครับ วิธีการก็ ไม่ยากครับ
เพราะถ้าถ้าใครแพ้มันตัวนี้มันจะกระเด้งใส่เหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้จะกระเด้งใส่อาวุธมีดดาบนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองสีนะฮะอันนี้ของมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วของพ่อเป็นสีขาวนะครับนะ
จ้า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 เขาจะไปด่ามันเล็กจังเลย
โอเค อย่าเพิ่งรอพ่อก่อนครับ พ่อได้ดาบของพ่อก่อนครับ ถ้า
ถ้า
ถ้าใครแพ้ก็คือตัวนี้มันจะเด้งขึ้นนะครับ ใช่ครับ อย่าพึ่งครับ เดี๋ยวพ่อตามพ่อก่อนปล่อยยิงชุบก่อนครับ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เสมอยิงดาบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ้าวมาชนะพ่อได้เสียบก่อนมาได้เสียบทีหลัง
เอาทำไมอ่ะ
เอาเอามาเสียบก่อนก็ได้เอาหยิบดาบให้หน่อยครับนู่นข้างล่างครับนู่นน่ะโอเคมาผ่านปล่อยปล่อยอ๋อหยิบดาบข้างล่างข้างล่างมันล่วงเก้าอี้น่ะ
อุ้ยไม่ชน
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคนั่งลงต่อไปตาพ่อนะครับ เอารูไหนดีนะ
ดูข้างล่างเลย
อืม
ต้องมาหาใครนะ
พ่อรูนี้ดีกว่า
โอ้ตอนนี้ตาวา
เดี๋ยวสีเสียบไม่เข้า โอเค
ตาวา
เอ้ามาเสียบไม่เข้าแรงมาอ่าพอ พอพอพออื ม
เพราะว่าเหลือหนึ่งสองสามสี่ว่าสี่ว่าเหลือสี่อัน
เอ้า ยัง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 ไม่ใช่พ่อแพ้แล้วบอกยังยังยัง
ใช่
มันเล่นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เอาตาวาแล้ว อืมอ่าพอแล้วนะครับ ตึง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 
ว่าเหลือสามอัน
พอเหลือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
E F
อืมเอาใหม่ดีกว่า โลนี้ดีกว่า
ว้ายพ่อแพ้
อ่า
ตำตะระดำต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 
อ่า
ำ
ใครชนะเนี่ย
สรุปก่อนสรุปใครชนะ
ปาวา
อืม
อ้าว พร้อมตำตะระรำตำตามตำตำตาม
ใครปึก
ตำตะระรำตำตาม.